เที่ยวเมืองนรกของครูบุญชูศรีผ่อง อดีตครูโรงเรียนวัดจุฬามณี วัดมงคลธรรมนิมิตร ให้เสียงในการอ่านโดย ทีมงานสิงหราเวลเล่ ตายแล้วฟื้น วันนั้นเป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2495 ข้าพเจ้าได้ไปทำกิจวัตรประจำวันของข้าพเจ้า คือเป็นครูน้อยประจำโรงเรียนประชาบาล ตำบลสามโก้สี่ วัดมงคลธรรมนิมิตร อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองตามปกติ แต่วันนั้นเป็นวันที่ข้าพเจ้ารู้สึกเกียจคร้าน ไม่มีกำลังใจที่จะสอนเด็ก และประกอบกับความง่วงที่ผิดปกติ ซึ่งข้าพเจ้าก็มิได้ไปอดนอนที่ไหนมา แต่เพราะเหตุใดไม่ทราบ ทำให้ข้าพเจ้าง่วงนอนมาก อยากจะหลับอยู่เสมอในวันนั้น ทำให้จิตใจของข้าพเจ้าไม่เป็นปกติ แต่ข้าพเจ้าก็ต้องจำทนสอนเด็กต่อไปจนถึงเวลา 15:15 น.ซึ่งเป็นเวลาเลิกทำการสอน พอปล่อยเด็กกลับบ้านหมดแล้ว ข้าพเจ้าก็เดินมาบ้าน ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียน3 เส้นเศษ ข้าพเจ้ามาถึงบ้านก็เริ่มผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว และได้ปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน นั่นก็คือหุงข้าว กวาดบ้าน ถูบ้าน อาบน้ำตนเองและบุตร2 คน ในขณะเวลา 16:30 น.ข้าพเจ้าเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่ทราบ มารู้สึกตัวต่อเมื่อตัวของข้าพเจ้ามายืนอยู่ใต้ร่มไม้ มีร่มมะพร้าว ขนุน มะพร้าวและขนุนกำลังมีผลดก มองดูสวยงามมาก แต่ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นที่ใด ข้าพเจ้ามองดูรอบตัวของข้าพเจ้า บังเอิญสายตาของข้าพเจ้า ก็มองไปพบถนนสายหนึ่ง ยาวเหยียดไปข้างหน้า ด้วยความอยากรู้ ข้าพเจ้าจะยกเท้า จะขึ้นเดินไปเที่ยวถนนสายเส้นนั้น แต่ยังไม่ทันที่เท้าของข้าพเจ้าจะถูกถนน ข้าพเจ้าก็จะสะดุ้ง เพราะได้ยินเสียงพูด แต่เสียงดังกังวานเหลือเกิน เสียงดังคล้ายตวาด เสียงนั้นดังมาจากทางด้านหน้าของข้าพเจ้าว่า อ๋อ บุญชู เหมาะเลย มาเถิด นายให้มารับถึงเวลาแล้ว ข้าพเจ้าได้ยินดังนั้น บอกเขาว่าไม่ไปหรอก พร้อมผละออกวิ่งหนีทันที แต่ชายสี่คนที่มารับก็เดินมาแล้วก็พูดว่า ถึงเวลาแล้ว ไม่ไปไม่ได้นะ ข้าพเจ้าก็หันไปบอกว่า ลุงไปบอกกับนายเถิดว่า ฉันผลัดไปก่อน ฉันยังไม่ไปหรอก แต่เขาก็บอกมาว่า ผลัดกับข้าไม่ได้ เอ็งต้องไปผลัดเอง เมื่อหมดหนทางเลี่ยง ข้าพเจ้าจึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้นต้องคอยก่อน ฉันต้องไปบอกคนทางบ้านเสียก่อน เพราะมาเที่ยวนี้ไม่มีใครรู้ แล้วข้าพเจ้าก็เดินมาหน้าบ้าน และเดินเข้ารั้วบ้าน ขึ้นบันไดไป ก็พบบนบ้านสว่างไสวไปด้วยตะเกียง เจ้าพายุ และมีชาวบ้านมานั่งอยู่เต็มบ้าน พร้อมทั้งร้องไห้ ข้าพเจ้าขึ้นบันไดได้ ก็ผละวิ่งจากตรงบันได ไปหาสามีของข้าพเจ้า ซึ่งนั่งอยู่ตรงข้างๆ หมอ ข้าพเจ้าเสียหลักสะดุดเสื่อล้มลงไป เมื่อข้าพเจ้าลุกขึ้นมานั่งอยู่บนบ้าน ผู้คนที่อยู่ข้างๆ ข้าพเจ้า ต่างพากันถอยหลังหนี ไปรวมกันอยู่หน้าครัวหมด และต่างชิงกันถามว่า ครูฟื้นแล้วหรือ ครูไม่ตายหรือ ครูไม่ได้หลอกพวกฉันไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าก็บอกพวกนั้นว่า อย่ากลัวฉันเลย แต่ฉันอยากจะพูดอะไรสักหน่อย แล้วก็ต้องไป เพราะเขามารับแล้ว ฉันอยู่ไม่ได้ ฉันยังไม่อยากตาย ขอผลัดเขา เขาไม่ยอม เขาบอกให้ผลัดกับยมบาลเอง ฉันเองจึงต้องไป และฉันขอร้องทุกๆ คนด้วยว่า ขอให้เก็บศพฉันไว้ 3 วันก่อน ถ้าฉันไม่กลับ หมายความว่าเขาไม่ยอม จึงค่อยจัดการเผา พอดีได้ยินเสียงสุนัขหอนขึ้น และข้าพเจ้าได้ยินเสียงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงบอกว่า โน่น เขาเร่งมาแล้ว ฉันไปละ ลาก่อนทุกๆ คน นายเจ๊กที่เป็นหมอ จึงเอาธูปเทียนมาให้ข้าพเจ้าและบอก พระอรหัง พระอรหัง ตอนนี้ข้าพเจ้าเกือบจะหมดสติแล้ว รับคำพระอรหังได้เพียงสองครั้ง ก็หมดสติวูบไป มารู้สึกตัวว่า ตัวของข้าพเจ้าเอง ได้มาเดินบนถนนสายเส้นนั้นเสียแล้ว ระยะที่ข้าพเจ้าฟื้นและตายไปใหม่นี้ คือฟื้นมาตอน 22 นาฬิกา และตายใหม่ประมาณ 22 นาฬิกา 6 นาที ตลอดทางที่เดินไปนั้น ข้าพเจ้าอยู่ตรงกลาง มีคนเดินขนาบสองข้าง และอยู่บนด้านหน้าหนึ่งคน เดินมาพักใหญ่ จึงพบโต๊ะตั้งอยู่ข้างหน้าทางเดิน มีอาหารหลายชนิดตั้งวางอยู่บนโต๊ะ มีสุรา ข้าว หมู ไก่ ขนมจีนน้ำยา และขนมอีกหลายชนิด คนทั้งสี่เดินตรงไปที่โต๊ะ และเรียกข้าพเจ้าว่า บุญชู ยังไม่ได้กินข้าวมากินเสียสิ ข้าพเจ้าก็ตรงเข้าไปกินกับเขา เมื่ออิ่มแล้วก็ถามเขาว่า ของของใครนี่ เรามากินของของเขา เขาจะไม่ว่าเอาหรือ คนที่มีท่าว่าจะเป็นหัวหน้าบอกข้าพเจ้าว่า ไม่มีใครว่าหรอก เพราะเขาเซ่นผี อีก2 วันเขาจะกลับมาเอา ข้าพเจ้าถามว่าบ้านใครเล่า เขาบอกว่า บ้านนางหล่ำหัวตะพาน เขาทำบุญต่ออายุได้อีก2 วัน แล้วข้าจะมาเอาตัวไป ข้าพเจ้ามองตาม มือที่เห็นบ้านหลังนั้นอยู่ข้างๆหนึ่ง บ้านหนึ่งก็มีลูกกรงสีเขียว ต่อมาบ้านของนางลำมาอีกพักใหญ่ ก็พบขบวนคนยืนอยู่สองฟากถนน ต่างชัยโยโห่ร้อง ต้อนรับข้าพเจ้า และร้องบอกกันว่า พวกเรามาอีกคนแล้วโว้ย ข้าพเจ้าบอกกับพวกเขา ฉันไม่มากับพวกแกหรอก พวกนี้ส่วนมากไม่นุ่งผ้ากันเลย จากพวกนี้ถึงสวนดอกไม้ใหญ่ ดอกไม้นั้นสวยงามมาก เป็นทองคำทั้งก้อน ใบสีเขียวเป็นมันเหมือนมรกต ข้าพเจ้าเดินผ่านมาด้วยความเสียดาย ต่อจากนั้นมีบ้านหลังเล็กๆเป็นแถว ข้าพเจ้ารู้สึกสงสัย เพราะน้อยบ้านนักที่จะมีคน 2-3 คน โดยมากบ้านละ1 คน บางบ้านมีคนอยู่อาศัยใต้ถุนเต็มไปหมด ข้าพเจ้าก็ได้ถามว่า ที่บ้านมีคนอยู่มากบ้างน้อยบ้าง เกี่ยวกับการทำบุญของแต่ละบุคคล บางคนทำบุญไว้ดี ก็ได้อยู่บ้านที่สวยงาม บางคนร่วมกันทำบุญ สร้างด้วยกัน ทำพร้อมกัน ก็ได้ไปอยู่อาศัยบ้านเดียวกัน บางคนทำบุญแต่ก่อน ทำโดยไม่ตั้งใจกระทำ ก็ได้ไปอาศัยใต้ถุนเขาอยู่ ต่อจากบ้านที่มีเรียงรายไปอีกไกล เดินไปพักใหญ่ ก็พบลานกว้างใหญ่ มีต้นไทรขนาดใหญ่20 โคนโอบ มีแท่นหินและโต๊ะหินอยู่ในโคนต้นไทร มีชายคนหนึ่งรูปร่างใหญ่โต ผมหยิกตาพอง นั่งอยู่บนแท่นหินนั้น ชายทั้งสี่คนและข้าพเจ้าเดินมาตรงนี้ก็ถูกเรียกว่า เฮ้ย พามาตรงนี้สิ ถามไถ่กันดูก่อน อีนี่ดื้อนัก เรียกไม่ค่อยจะมา ข้าพเจ้าและชายสี่คนเดินมาหยุดตรงหน้า พอข้าพเจ้าเงยหน้าดู ก็รู้สึกดีใจว่า ยมบาลคนนี้รูปร่างเหมือนนายเชยสิงห์มี ผู้ใหญ่บ้านที่ข้าพเจ้ารู้จัก จึงถามว่า เอ้าตาเชยมาเมื่อไหร่เล่า แต่ถูกตวาดว่า เชยเชยอะไร เอ็งรู้จักข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เล่า ทำเอาข้าพเจ้าเงียบเสียงทันที แต่ยังนึกสงสัยว่าคล้ายกับจะเป็นลูกฝาแฝดกันเลยทีเดียว แต่ยมบาลตัวใหญ่มาก ข้าพเจ้าจะพูดกับยมบาลก็ต้องแหงนหน้าดู ข้าพเจ้าไปยืนอยู่ตรงหน้า คล้ายกับเอาลูกหนูไปยืนอยู่ตรงหน้าวัวตัวเคืองๆที่เดียวนั้น ต่อไป ยมบาลถามข้าพเจ้าว่า เอ็งทำไมดื้อนัก ข้าให้คนไปรับ ก็ยังวิ่งหนี ข้าพเจ้าตอบไปว่า ฉันห่วงลูก เพราะลูกยังเล็กอยู่ คราวนี้ยมบาลสะดุ้งทันทีแล้วก็ร้องว่า อ้าว พวกมึงทำไมระยำกันอย่างนี้เล่า ผิดตัวเสียแล้ว อีนั่นยังไม่มีลูกนี่หว่า เสร็จแล้วก็พลิกไปดูบัญชีดูแล้วก็บอกว่า อีคนนั้นชื่อบุญชูจิตทอง บ้านอยู่ต้นโพ หมู่ที่1จังหวัดสิงห์ ตายเวลา 1:30 เป็นไข้ทับฤดูตาย อีนี่ตายตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นลมตาย ไม่ใช่มันผิดตัวแล้ว และจัดแจงไปเอาตัวอีคนนั้นมา พอสี่คนนั้นเตรียมตัวไป ยมบาลหันมาบอกข้าพเจ้าว่า จะดูอะไรก็ดูเสีย ประเดี๋ยวจะให้เขาเอากลับไปส่ง ข้าพเจ้าจึงเดินดู เห็นทนายสิริกำลังขึ้นต้นงิ้ว ต้นงิ้วน่ากลัวมาก คือสูงมองเห็นแต่ลิบๆ หนามไม่ยาว แต่พอขึ้นไป หนามยาวออกมาเองได้ แทงทะลุท้อง ทะลุตาย ตายกันทั้งหมด เขาก็เอาคีบเหล็ก จับตรงเอว ดึงออกมาวางไว้ตรงโคลนต้น เอาน้ำในโอ่งมาราด แล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาอีก จะหลีกเลี่ยงก็ไม่ได้ เพราะใต้ต้นงิ้วก็มีทหารคอยถือหอกคอยแทง ข้าพเจ้าเห็นหญิงคนหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้ารู้จัก ชื่อม้วน ขึ้นต้นงิ้ว จึงได้ถามเขาว่า เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ก็มีขึ้นต้นงิ้วด้วยหรือ เขาก็กล่าวไว้ว่าทำไมเล่า มันนอกใจผัว ไปเป็นชู้กับตาหอม ต่างก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เช่นนั้น ข้าพเจ้ายังได้พบชายอีกคนหนึ่ง ชื่อนายเปลื้อง ถูกตัดมือด้วนกุ้นหมด ถามเขาได้ความว่านายเปลื้องชอบยิงนกในเขตวัดเสมอ เห็นคนเคยทุบเอาหัวควายก็ถูกล่ามโซ่ และถูกเชือดเนื้อ เสียงร้องอู้อู้น่ากลัวมาก ข้าพเจ้ามองดูด้วยความหวาดเสียว พอข้าพเจ้าเดินดูต่อไปอีก ก็ได้ยินเสียงยมบาลบอกกับข้าพเจ้าว่า บุญชู หิวข้าวก็ไปกินสิ ของเราอยู่โน่น ข้าพเจ้าจึงเดินไปดู เห็นโต๊ะใหญ่ตัวหนึ่ง มีของเกือบเต็มโต๊ะ มีขันข้าวของ ซึ่งข้าพเจ้าจำได้ว่า ขันลูกนี้ เคยใส่ข้าวใส่บาตร ข้าวยังเต็มขัน และมีควันร้อนๆขึ้นฉุยอยู่ ทั้งที่ขันลูกนี้ ข้าพเจ้าจำได้ว่าอยู่บ้านของข้าพเจ้า หม้อแกง ถ้วยชาม ถาดที่ข้าพเจ้าได้พบที่นี่ ก็ยังอยู่ที่บ้านของข้าพเจ้าทั้งนั้น นอกจากนี้ยังมีขวดน้ำตั้งอยู่บนโต๊ะอยู่ ข้าพเจ้าจึงถามว่า เอ๊ะ ของฉันทำไมมีน้ำครึ่งขวดเท่านั้นเล่า และบางโต๊ะทำไมไม่มี เขาก็บอกว่า พวกเมืองมนุษย์แย่เต็มที มันไปทำบุญ มันเอาข้าวกับขนมไปทำเท่านั้น มันไม่เอาน้ำไปทำบุญ มันจึงต้องอดน้ำ ข้าพเจ้าจึงถามวิธีทำบุญด้วยน้ำ ก็ได้ความว่า ให้เอาน้ำใส่ขวดหรือขันที่ตั้งอยู่หน้าพระสงฆ์ เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้ว จึงกรวดน้ำที่ตนนำมาแผ่อุทิศส่วนกุศลไป น้ำที่นำไปใส่ขวดหรือว่าขันนั้นแหละ จึงจะได้กิน ข้าพเจ้าจึงบอกกับเขาว่า ฉันได้กลับไปโลกมนุษย์ จะได้บอกให้พวกชาวบ้านได้ทำแบบที่ได้กล่าวเอาไว้ เมื่อข้าพเจ้าเดินออกมาตรงโต๊ะอาหาร ยมบาลก็โยนบัญชีมาให้ข้าพเจ้าดู ในบัญชีนั้นมีตัวหนังสือใหญ่ๆ แผ่นกระดาษใหญ่เท่ากับแผ่นกระดานดำที่สอนนักเรียน ข้าพเจ้าจึงมองดู มีชื่อคนจำนวนมาก แต่ข้าพเจ้าพยายามจำคนที่ข้าพเจ้ารู้จัก ข้าพเจ้าจดจำมาได้ดังนี้ 1. บุญชูจิตทอง ไข้ทับประดู ตี 1:30 5 กุมภาพันธ์ 2495 2. นางหล่ำ 7 กุมภาพันธ์ 2495 3. นายฉาย 9 มีนา 2495 4. นายแม่น 4 กรกฎาคม 2495 5. นายปลอดอีก 2 ปี 4 กุมภาพันธ์ 2497 ข้าพเจ้าขอเปิดดูบัญชีดูอีก แต่เขาไม่ยอมให้เปิดดู เขาบอกว่า เอ็งหมดสิทธิ์ที่จะเปิดดูแล้ว เอ็งเป็นคนใจบุญ เปิดดูอีกไม่ได้หรอก เดี๋ยวเอ็งไปเที่ยวบอกเขาหมด เมื่อก่อนนี้ เอ็งเป็นคนทำบัญชีให้ข้า ข้าคิดถึงเอ็ง อีก5 ปี ข้าจะให้คนไปรับ เพราะเอ็งจะลำบากอีกมาก ข้าพเจ้าบอกว่า อีก5 ปีฉันไม่มาหรอก ยมบาลหัวเราะแล้วก็พูดว่า เอ็งอยากลำบาก เอ็งก็ตามใจเอง แต่ถ้าเอ็งไม่อยากมา เอ็งต้องบวชลูกให้ข้า ข้าก็ไม่ไปรับเอ็ง และข้าจะให้คาถาเอ็งไว้ป้องกันตัวบทหนึ่ง เอ็งพยายามท่องอยู่เสมอ อันตรายและความยากลำบากจะลดน้อยลงไป คาถานี้เอ็งบอกให้ทั่วๆไปเถิด เอาบุญเพราะต่อไปนี้ในเมืองมนุษย์จะยุ่งกันใหญ่ เอ็งคอยจำเอาไว้นะ ข้าจะบอกให้ แล้วเขาก็บอกว่า ก่อนท่องคาถาให้ตั้งนะโม3จบก่อน แล้วท่องก่อนจะลงจากเรือนหรือก่อนจะนอน ท่องอยู่เสมอๆ จะคอยคุ้มครองเองได้ คาถาก็มีดังต่อไปนี้ ปะโต เมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ข้าพเจ้าจดจำไว้เพื่อไปบอกคนในโลกมนุษย์ต่อไป เป็นที่น่าแปลกว่า ข้าพเจ้าได้ฟังครั้งเดียวก็จำได้ และพอดีเขานำนางสาวบุญชูจิตทอง และนางสาวบุญชูคนนั้น กับข้าพเจ้ารูปร่างหน้าตาเหมือนกันมาก ข้าพเจ้าได้ยินเสียงยมบาลดุบุญชูว่า เอ็งนี่จะตายแล้วก็ยังก่อเวร ไปลักพุทธลาวาสเขากิน ผิดสำแดงพุทธราจึงตาย แล้วสั่งให้ตีบุญชู ข้าพเจ้ารู้สึกกลัวจริงๆ เพราะการทรมานต่างๆของขุมนรกนี้เป็นที่น่าหวาดกลัวเสียมาก เมื่อบุญชูคนโน้นถูกตีด้วยหวายแล้ว ยมบาลก็สั่งให้ชายทั้ง4 คนนำข้าพเจ้ามาส่ง